สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คนไทยแท้ๆลิซ่า BLACKPINK ทำแบบนี้ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนี่แหละสายมูตัวจริง กำลังอยู่ในช่วงทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเลยล่ะครับสำหรับสี่สาว BLACKPINK ทั้งเจนนี่ จีซู โรเซ่และลิซ่าที่ต่างขนพลังแบบจัดเต็มเรียกได้ว่าเวทีไฟลุกเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้ทั้งสี่สาวนั้นก็ทัวร์อยู่ที่ชิคาโกก็ได้สร้างความประทับใจและความทรงจำให้กับบลิงค์ที่นั่นมากมาย และหลังจากที่คอนเสิร์ตจบลงสาวๆก็จะมาโพสต์รูปสวยๆเบื้องหลังเวทีให้ได้รับชมกัน บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ อย่างภาพของลิซ่าที่ทยอยปล่อยออกมาให้ได้เห็น ภาพเซตนี้บอกเลยว่าพีคสุดๆ เพราะก่อนที่จะขึ้นโชว์บนเวทีนั้น เพื่อเป็นการเรียกพลังลิซ่าก็มีขอพรและยังชวนเจนี่มานั่งสมาธิอีกด้วย เรียกว่าไทยแท้ๆสุดๆ แถมน่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะครับ โดยโพสต์นี้ลิซ่าระบุแคปชั่นว่า Chicago you guys really rock both nights I'm gonna miss you guys so so much และวันนี้ทีมงานก็นำภาพเหล่านั้นมาให้ได้รับชมกันด้วยครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ